ส่วนของดิฉันพาคุณผู้ชมไปทานของเก่าแก่โบราณ อยู่คู่กับเรามากว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ อร่อยมากๆเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ชอบทานสุกี้ค่ะ แต่ไม่ชอบเต้าหู้ยี้ที่นี่นะคะ เป็นสุกี้แบบไม่มีเต้าหู้ยี้ค่ะ อร่อยขนาดไหนไปด้วยกันเลยค่ะนิวแคนตันสุกี้ค่ะ เนี่ยแหละค่ะ เป็นที่ตั้งนะคะของร้าน New Canton สุกี้จริงๆแล้วแคนตันสุกี้เนี่ยเรารู้จักกันมาดีมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ แต่ New Canton สุกี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านนะคะที่ต่อยอดออกมานะคะ ตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่เชิงสะพานพระราม แปด ริมถนนอรุณอมรินทร์แล้ววันนี้ก็มีคุณสรินดาวนิชกีรติดูแลเป็นหลักเลยนะคะ ความอร่อยอยู่ที่น้ำซุปค่ะสุกี้เนี่ยนะคะ แล้วก็น้ำซุปของเขาเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านนะคะ บวกกับเครื่องอะไรก็แล้วแต่ที่จะใส่ลงไปในหม้อนี่ทำเองทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อปลาเนื้อไก่วัวกุ้งหอยปลาหมึกนะคะเขาบอกเครื่องของเขามีกว่า สามสิบ อย่างนะคะ ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นปลา เกี๊ยวปลา เยื่อไผ่ ปลาทรงเครื่องหมูนุ่มแล้วก็สาหร่ายเนี่ยค่ะคือที่ที่เขาบอกว่าของเขาทำเอง เพราะฉะนั้นเวลาเสิร์ฟเนี่ยจะได้ได้ความสดกว่า แล้วก็ความอร่อยกว่านะคะจากการที่ไปสั่งเขามานะคะ แม้แต่เนี่ยค่ะบะหมี่ก็ทำเอง อันนี้เขามีชื่อก็คือว่าหมี่ไหมหยก เห็นไหมคะ เห็นความเหนียวนุ่มไหมคะ อันนี้ทำจากใบกุ้ยช่าย ไม่ใช่เขียวจากใบเตยนะคะทำจากเขียวจากกุ้ยช่ายเขาบอกว่าใบเตยเนี่ยเหมาะกับการทำขนมหวานมากกว่า แต่อันนี้เขาก็เลยเลือกใช้ใบกุ้ยช่าย เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นก็คือฟองเต้าหู้ทอด อันเมื่อกี้เนี่ยก็คือเป็นเป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเขาเหมือนกันคือ สุกี้ที่อื่นอาจจะไม่มี อันนี้จะเป็นแบบฟองเต้าหู้แผ่นใหญ่ ๆ แล้วก็กรอบๆเลยเป็นเมนูโปรดของคุณเอ๋ คุณเอ๋ภรรยาคุณป๋อณัฐวุฒินะคะ
อ๋อ
คุณป๋อมานี่ก็แบบว่าจะต้องสั่งให้ภรรยาทานตลอดเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ควรพลาดก็คือน้ำจิ้มนะคะ คือน้ำจิ้มเนี่ยก็เป็นสูตรเด็ดของเขาไม่มีเต้าหู้ยี้เป็นส่วนผสม เพราะฉะนั้นใครที่แพ้เต้าหู้ยี้หมดห่วงเลยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นประเภทกรุ๊ปของติ่มซำฮะเก๋านะหนมจีบกุ้งจีบปูนะคะปอเปี๊ยะนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านที่ชวนคุณผู้ชมไปนั่งทานสุกี้กับครอบครัวแบบสบายๆ แล้วก็เป็นสุกี้แบบสุกี้คลาสสิกนะคะนิวแคนตันสุกี้เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่มค่ะ คุณผู้ชมที่อยากจะทานสุกี้ร้อนๆไปได้เลยนะคะ ศูนย์ สอง แปด แปด สาม ห้า หก เก้า หนึ่ง สอง นะคะ ศูนย์ สอง แปด แปด สาม ห้า หก เก้า หนึ่ง สอง ค่ะ
ค่ะ แหมกลิ่นสุกี้หอมอร่อยมาถึงนี่ถูกต้องค่ะ
นะ ฉุยมาเลย
ส่วนช่วงหน้านะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับมนุษย์ไฟฟ้าสายพันธุ์ใหม่ค่ะ ชื่อนะคะ มีเขา ขี้อายอะไรอย่างนี้นี่ชื่อใหม่ของเขานะ
หืม ชื่อมีเขามีชื่อด้วยเหรอ
ใช่มีเขามีเขา
มีข่าว
อ๋อ
อ๋อ
มีเขา
เออแล้วก็ขี้อายนะคะ
ขี้อาย
แต่ที่แน่ๆเลยก็คือรวยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามแจ๋วพารวยค่ะ